ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป orientate วิชา MT 3113 หรือ 3112เอ้ย3123 นะคะ หรือเคมีคลินิก 2 นะคะ ในเรื่องของประมวลการสอนนะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องของการแบ่งเปอร์เซ็นต์คะแนนในสัดส่วนต่างๆนะคะ ก็ในวิชานี้ก็จะเป็นแบ่งเป็นสอบกลางภาคนะคะ 28%สอบปลายภาค 32% จะมีสอบ quiz นะคะ ทั้งหมด 14 topic ตั้งแต่ topic ที่ 1 ถึง 14 นะคะ อันนี้คิดเป็น 7%มีคะแนนกิจกรรมการตรวจพยาธิเข็มหมุดนะคะ อันนี้คิดเป็น 10%สำหรับคนที่เรียน วิชาปี 3 ที่เข้า soft skill 1 ในการตรวจพยาธิเข็มหมุดนะคะ ก็จะนำคะแนนส่วนนี้มาคิดในรายวิชานี้ด้วย แล้วก็มีคะแนนสอบปฏิบัตินะคะ จะมีสอบปฏิบัติการ unknown 2 ครั้งนะคะ ครั้งละ 6%คิดเป็น 12%นะคะ แล้วก็มีคะแนน assignment หรือคะแนนการบ้านหรือแบบฝึกหัดต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ใน topic ที่ 1 11 และ 12 ซึ่งจะเป็น topic ที่อาจจะเป็น lab ออนไลน์นะคะ แล้วก็อาจารย์จะสั่ง assignment ให้ทำเป็นการบ้านเนี่ยทั้งหมด 3%นะคะแล้วก็มีคะแนนส่วน report หรือการส่งรายงานนะคะ ในส่วนของปฏิบัติการตรวจวิเคราะห์พวก BUN creatinine หัวข้อ ALP หัวข้อ AST ALT หัวข้อ bilirubin และหัวข้อ amylase นะคะ ทั้งหมด 5 ปฏิบัติการ อันนี้จะคิดเป็นการเขียน report 2%นะคะสำหรับ case study จะมี 2 หัวข้อคือ blood gas กับ clinical correlation ซึ่งจะเป็นหัวข้อละ 2%รวมกันเป็น 4%สำหรับ case study นะคะแล้วก็มีคะแนนในส่วนจริยธรรมในชั้นเรียน 2%ด้วยนะคะสำหรับรายชื่อกลุ่ม lab นักศึกษาสามารถดูในไฟล์ใน MS Team ได้นะคะสำหรับหัวข้อที่เราเรียน 15 topic นะคะที่เราเรียนผ่านไปแล้วก็คือหัวข้อแรก Method Verification และ Validation นะคะ อันนี้เราเรียนเลคเชอร์ไปในห้องเรียนแล้วเนาะ แล้วก็เป็น lab ออนไลน์ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์เป็นคลิปวิดีโอให้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้นักศึกษาดูแน่ๆดูแนวทางการทำแบบฝึกหัดนะคะว่าจะต้องทำยังไงฝึกทำให้ได้ทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดของวิดีโอคลิปแลบอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับสัปดาห์ต่อไปก็คือวันที่ 3 สิงหาก็จะเรียนเลคเชอร์เกี่ยวกับ renal function นะคะ แล้วก็ทำแลบหัวข้อ BUN กับ creatinine นะคะ อันนี้ก็จะเรียน onsite ในสัปดาห์วันที่ 10 สิงหา เนื่องจากเป็นวันไหว้ครูรับกล่าวเนาะ ก็เลคเชอร์เราจะทำเป็นคลิปออนไลน์นะคะ ให้นักศึกษาศึกษาเป็นคลิปวิดีโอนะคะ เนื่องจากน่าจะติดภารกิจพิธีกรรมในเรื่องของการไหว้ครูรับกล่าวกันนะคะ สำหรับ lab ก็เช่นเดียวกันนะคะ อาจารย์ก็อาจจะให้ทำเป็น lab ออนไลน์นะคะเข้าไปศึกษาวิธีการปฏิบัติ lab ปฏิบัติการนะคะ ว่าทำยังไงอะไรยังไงบ้างแบบออนไลน์นะคะ ก็เป็นนักศึกษาก็ คอยติดตามหัวข้อนี้นะคะกับอาจารย์เพ็ญพักนะคะ สำหรับสัปดาห์ต่อไปก็จะเป็น Automate นะคะเรื่องเกี่ยวกับการใช้วิเคราะห์เครื่องอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตรวจวิเคราะห์ lab uric acid ด้วยเครื่องวิเคราะห์อัตโนมัตินะคะ หัวข้อที่ 5 ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสารน้ำและอิเล็กโทรไลต์นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สอบปฏิบัติ BUN นะคะ เป็นสอบปฏิบัติครั้งที่ 1 อันนี้คิด 6%นะคะสำหรับคนที่สอบโอเคนิดหนึ่งวันที่ 18 กับวันที่ 25 สิงหา น่าจะมีกิจกรรม Soft Skill แปะก้นกันอยู่นะคะ ก็ วันที่ 18 เนี่ยคิดว่าน่าอาจจะกลับมาทันนะคะ อาจจะกลับมาทันสำหรับ Sec 3 ก็คือที่เป็นวันศุกร์ตอนเช้าเนี่ย ถ้าคนไหนที่ได้ไปทำ Soft Skill วันนั้นเนี่ย อาจจะกลับมาทัน 10 โมง แต่ถ้า late ก็อาจจะเริ่มแบบ late นิดนึงตามเวลาที่นักศึกษากลับมา แต่สำหรับวันที่ 15 นะคะ เท่าที่ทราบมาว่า Soft Skill น่าจะใช้เวลานาน นะคะ อาจจะถึงเที่ยง เพราะนั้น Sec 3 นะคะ ซึ่งเป็นวันสอบปฏิบัติ BUN เนี่ย Sec 3 วันศุกร์เช้าเนี่ย อาจจะต้องแบ่งสอบนะคะ เป็นส่วนหนึ่งไปสอบวันที่ 24 ช่วงเย็น กับวันที่ 25 ช่วงเย็น นะคะ ก็คือเพื่อแบ่งสอบเป็น 2 รอบสำหรับ Sec 3 เนาะ เพราะฉะนั้น Sec 3 เดี๋ยวอาจารย์จะแบ่งกลุ่มเป็น 2 รอบนะคะสำหรับสอบวันที่ 24 ตอนเย็น กับวันที่ 25 ตอนเย็นนะคะเพราะนั้นขอจอง 24 เย็นกับ 25 เย็นไว้ก่อนนะไม่ทราบว่าอาจารย์วิชาอื่นเขาจองกันไปหรือยังนะ เพราะนั้น 24 25 เนี่ย อันนี้ขอจองช่วงเย็นสำหรับคนที่เรียน Sec 3 นะคะ คนที่เรียน Sec 3 จะต้องมาสอบช่วงเย็นแทนนะคะ สัปดาห์ต่อมาหัวข้อที่ 6 นะคะ ก็จะเกี่ยวกับ blood gas นะคะ ก็วันนั้นก็อาจจะมี assignment นะคะ ที่อาจารย์ ปานทิพย์นะคะ จะเป็นคนให้งานนะคะ assign ให้ อาจจะมีการ present อะไรสักอย่างหนึ่งหรือก็มีการตอบคำถามอะไรกันในห้องเรียนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในวันที่อาจารย์ปานทิพย์สอนนะคะ หัวข้อที่ 7 นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ blood gas อยู่นะคะ เป็นหัวข้อครั้งที่ 2 นะคะ ก็จะมี case study ให้ present นะคะ อันนี้ก็คิดเป็น 2% หัวข้อที่ 8 นะคะ จะเป็นเรื่อง clinical enzyme นะคะ ของอาจารย์ชมพูนุชก็จะมีแลบ ตรวจ ALP นะคะ หัวข้อที่ 9 เกี่ยวกับเรื่องของตับนะคะ เป็นหัวข้อตับครั้งที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นการสำหรับแลบก็จะเป็นการตรวจ AST ALT นะคะ หลังจากนั้นก็จะมีสัปดาห์ของการสอบกลางภาคนะคะ ซึ่งเราจะใช้หัวข้อ 1-7 นะคะหัวข้อ 1-7 ในการสอบกลางภาค หัวข้อ 8 9 นี้จะไปอยู่ในส่วนของ Final นะคะ หัวข้อที่ 10 นะคะ ก็จะเป็นตับเหมือนกันนะคะ จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับตับครั้งที่ 2 นะคะ ซึ่งในคาบแลบก็จะเป็นการตรวจบิลิรูบินนะคะ หัวข้อที่ 11 จะเป็นเรื่องของโรคตับนะคะ ซึ่ง ในสัปดาห์นี้เนื่องจากวันที่ 12 มันเป็นวันพฤหัสแล้ว 13 มันจะเป็นวันศุกร์ที่เป็นวันหยุดนะคะ เพราะนั้นในหัวข้อ 11 เนี้ยจะไม่มี lab onsite เนาะจะเป็น lab ออนไลน์ ก็อาจารย์ก็อาจจะมี assignment ให้เราไปศึกษาด้วยตนเอง แล้วก็อาจจะทำเป็นการบ้านส่งนะคะ เพราะนั้นวันที่ 12 จะมีแค่เลคเชอร์เนาะจะไม่มี lab นะคะสำหรับ CC นะคะ เพราะนั้นวันที่ 13 เป็นวันศุกร์ที่เป็นวันหยุดนะคะ ก็จะ ขอใช้เป็นวันสอนเลคเชอร์หัวข้อที่ 12 นะคะ แต่จะสอนเป็นแบบออนไลน์ อาจจะลงเป็นคลิปวิดีโอให้นะคะ นักศึกษาก็ศึกษาด้วยตนเอง แล้วก็มี assignment ให้ทำเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็หัวข้อที่ 13 จะเป็น หัวข้อ pitfall of automation นะคะ ก็จะเกี่ยวกับ เรื่องของการตรวจวิเคราะห์ฮีโมโกลบิน A1C นะคะ โดยอาจารย์ชมพูนุชแล้วก็เป็นคาบสอบปฏิบัติการของหัวข้อการวิเคราะห์ AST ALT นะคะ หัวข้อที่ 14 จะเกี่ยวกับ GI and Pancreatic Disorder ของอาจารย์จิรวัฒน์นะคะ ก็จะเป็นตรวจ lab amylase นะคะ หัวข้อที่ 15 จะเป็น Clinical Correlation สำหรับคาบปฏิบัติการก็จะเป็นการนำเสนอ Case Study นะคะ อันนี้ก็คือมี2คะแนน 2% เพราะฉะนั้นการสอบปลายภาคนะคะ ก็จะใช้หัวข้อตั้งแต่หัวข้อที่ 8 จนถึงหัวข้อที่ 15 ในการสอบปลายภาคนะคะ ตามตารางวันที่ 13 พฤศจิกายนนั่นเอง คราวนี้นะคะนักศึกษาต้องเข้าเรียนนะคะ อย่างน้อย 80% ของเวลาเรียนทั้งหมดถึงจะมีสิทธิ์สอบนะคะ เพราะฉะนั้น กรุณาอย่าขาดเรียนบ่อยเนาะ นะคะ สำหรับเรื่องของเกณฑ์การให้คะแนนจริยธรรมนะคะ นักศึกษาสามารถอ่านได้ นักศึกษาสามารถอ่านได้ตามรายละเอียดเลยนะคะ ก็ตั้งแต่ คะแนนจริยธรรมเราจะคิดเป็นทั้งหมด 2% เราจะหักนับเป็นจำนวนครั้งที่นักศึกษา ทำสิ่งที่แบบผิดไปจากกฎที่เราตั้งไว้นะคะ อันที่ 1 เรื่องของการตรงต่อเวลานะคะ ก็คือให้เข้าเรียนนะคะ ตรงต่อเวลาถ้าเข้าสายต้องไม่เกิน40ต้องไม่เกิน 15 นาที ถ้าเกิน 15 นาทีถือว่าหักคะแนนครั้งละ 0.5% นะคะ 1 ถ้าเข้าสายเกิน 15 นาทีหักครั้งละ 0.5% กรณีที่ขาดเรียนโดยไม่มีเหตุจำเป็น ไม่มีการแจ้งอาจารย์ประสานงานรายวิชาให้ทราบก่อน จะหักครั้งละ 0.5% นะคะ แล้วกรณีที่ไปขาดเรียนวันที่มีสอบควิสนะคะ หรือมีสอบปฏิบัติการที่มีการกำหนดในตารางประเมินวิชานี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วนักศึกษาขาดโดยไม่มีเหตุจำเป็นเนี่ย จะถือว่าขาดสอบทันทีไม่มีสิทธิ์ขอสอบก่อนหรือขอสอบทีหลังนะคะ ยกเว้นกรณีที่มีการเจ็บป่วยฉุกเฉินและมีใบรับรองแพทย์เท่านั้นนะคะ อันต่อมาคือเรื่องของ <coughs> กรณีที่มีเหตุจำเป็นนะคะ ไม่สามารถเข้าเรียนได้ มีหลักเกณฑ์คือต้องแจ้งอาจารย์ประสานงานให้อาจารย์ทราบนะคะ แล้วก็ถ้าดำเนินการดังต่อไปนี้เราจะไม่มีการหักคะแนนคือกรณีที่ป่วยนะคะ เช่นลาป่วย ก็แจ้งให้อาจารย์ประสานงานวิชาทราบ ส่งใบรับรองแพทย์หลังจากที่ ที่กลับมาเรียนแล้วคือให้ส่งใบรับรองแพทย์หรือถ้าไม่มีใบรับรองแพทย์เช่นกรณีที่เจ็บป่วยที่แบบไม่ถึงขั้นต้องไปหาหมอนะคะ อาจจะต้องให้อาจารย์ที่ปรึกษาลงนามนะคะในเป็นเหมือนเป็นจดหมายลาและมีอาจารย์ที่ปรึกษาลงนามแล้วก็ส่งให้อาจารย์ประจำวิชานะคะในวันที่หนูกลับมาเรียนหรือกรณีที่2กรณีลากิจนะคะอันนี้ให้แจ้งอาจารย์ประสานงานรายวิชานะคะคือตัวอาจารย์เองนี่แหละนะคะ ล่วงหน้าอย่างน้อย1วันแล้วก็ส่งจดหมายลานะคะโดยลงนามอาจารย์ที่ปรึกษาให้ด้วยนะคะว่าลาไปทำธุระอะไรมาวันไหนนะคะ ลากี่วันนะคะจะกลับมาเรียนวันไหนคือให้อาจารย์ที่ปรึกษาเซ็นลงนามรับทราบด้วยนะคะกรณีที่3คือขาดเรียนแบบมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนนะคะโดยก็คือให้โทรแจ้งอาจารย์ประสานงานรายวิชาแล้วก็ส่งจดหมาย ที่ลงนามโดยอาจารย์ที่ปรึกษาเช่นเดียวกันนะคะ แจ้งเหมือนแจ้งย้อนหลังได้แต่ว่าขอให้ <coughs> มีจดหมายลาโดยที่ลงนามโดยอาจารย์ที่ปรึกษาทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นการป่วยลากิจหรือขาดแบบมีเหตุเร่งด่วนนะคะขอให้มีจดหมายลาที่มีการลงนามโดยอาจารย์ที่ปรึกษารับทราบด้วยนะคะ ข้อที่3คือเรื่องของการตั้งใจเรียนนะคะขยันอดทนเพราะนั้นเราจะหักกรณีที่เราเห็นว่ามีการ เล่นหรือพูดคุยระหว่างที่อาจารย์กำลังสอนนะคะเช่นเห็นเล่นโทรศัพท์ขณะกำลังเรียนอยู่เลยอยู่ดีมาเปิดกล้องเล่น TikTok กันอย่างเงี้ยอันนี้จะหักคะแนนครั้งละ 0.1% นะคะข้อที่4การแสดงออกด้านมารยาทและวาจานะคะต่ออาจารย์และเพื่อนกรณีถ้าพบว่ามีการพูดจาไม่สุภาพนะคะส่งเสียงดังรบกวน นะคะอันนี้จะหักครั้งละ 0.1% นะคะ ด้านการอนุรักษ์พลังงานและรักษาความสะอาดบริเวณโต๊ะและพื้นที่ปฏิบัติการเนี่ยถ้ากรณีที่ ไม่เก็บโต๊ะหลังเลิกเรียนหรือมีการทิ้งขยะทิ้งแก้วน้ำขวดน้ำขนมอะไรทิ้งไว้ที่โต๊ะถ้าเห็นก็จะหักครั้งละ 0.1 นะคะถ้ามีขยะหรือไม่เก็บโต๊ะไม่ปิดไฟคือจะขอหักเป็น ทั้งโต๊ะเรียนนั้นเลยนะคะคือไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นคนทำเนี่ยจะหักคะแนนทั้งโต๊ะนะคะเช่นเห็นว่าไฟโต๊ะหนึ่งยังไม่ปิดมีโต๊ะมีขวดน้ำทิ้งไว้โต๊ะหนึ่งจะถูกหักทั้งโต๊ะเลยคือสมาชิกที่อยู่ในโต๊ะหนึ่งจะถูกหักทั้งโต๊ะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องคอยดูด้วยว่าหลังเลิกเรียนให้ปิดไฟปิดแอร์ปิดโปรเจคเตอร์ไม่ทิ้งอาหารในห้องนะคะทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกชนิดของถังด้วยนะคะ ข้อที่7เรื่องของความซื่อสัตย์ก็คือจะดูเรื่องของการส่งงานตรงตามกำหนดที่มอบหมายไว้นะคะแล้วก็ ไม่ลอกผลงานของผู้อื่นให้ทำด้วยตนเองนะคะถ้าเกิด มีอาจารย์ตรวจแล้วจับได้ว่าโอ้ยเนี่ยลอกของเพื่อนมาแบบเป๊ะๆเลยโดยไม่คิดเองทำเองเลย นะคะแล้วถ้ามันมีหลักฐานชัดเจนก็จะให้ หักคะแนนเรื่องของจริยธรรมตรงนี้ 0.1% นะคะแล้วก็ส่งงานล่าช้าหรือว่า ส่งงานเกินกำหนดอะไรเงี้ยก็จะถูกหักครั้งละ 0.1% สำหรับชิ้นงานนั้นๆด้วยนะคะในแต่ละครั้งเลยนะเป็นครั้งๆไปนะคะ สำหรับข้อกำหนดการใช้ห้องปฏิบัติการนะคะนักศึกษาสามารถอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลย เรื่องของการใช้ห้องแลบเนาะก็คือมีทั้งเรื่องของการ เตรียมกระบอกแช่ทิป เองนะคะ ให้ใส่ working clock ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับกระบอกแช่ zero นะคะ ก็ ถ้ากรณีเขามี tube ให้ไว้เสียบ zero อันนี้ก็คือเสียบตัว tube ที่ พี่เมย์อาจจะเตรียมมาให้แล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบแช่ให้มีแช่น้ำก็คือให้เตรียมกระบอกสำหรับแช่ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็การทำงานก็คือให้จดบันทึกการใช้เครื่องทุกครั้งนะคะ แล้วก็ทิ้ง waste หลังใช้งานเสร็จแล้วคือทิ้ง waste ขวดน้ำที่เป็นขวด waste ทุกครั้งด้วยนะคะ แล้วก็ เก็บอุปกรณ์ปิดสเปคเครื่อง spectro ชักปลั๊กออกอะไรให้เรียบร้อย เก็บ อุปกรณ์ต่างๆ พวก vortex อะไรเนี่ยเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หลังใช้งานเสร็จแล้วก็อย่าลืมเก็บเก้าอี้ปิดไฟปิดแอร์นะคะ แล้วก็การส่งรายงานปฏิบัติการเนี่ยให้ขึ้นกับอาจารย์ผู้สอน ในแต่ละหัวข้อเป็นผู้กำหนดเช่นให้ส่งวันไหน อาจจะส่งในวันสัปดาห์ถัดไปหรือให้ส่งในคาบอะไรเงี้ย ให้ปฏิบัติตามผู้สอนเป็นผู้กำหนดนะคะ แล้วก็ให้ปฏิบัติตนตาม ข้อปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยของห้องปฏิบัติการตามข้อกำหนดของ s p r e l ซึ่งนักศึกษาสามารถอ่านได้เองนะคะ 22 ข้อนะคะ อันนี้จะเป็นข้อปฏิบัตินะคะ 22 ข้อนักศึกษาสามารถอ่านได้เองนะคะ ก็เหมือนสิ่งที่เราเรียนรู้มาแหละเรื่องของ safety การปฏิบัติตนในห้องแลบนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ orientate ที่นักศึกษานะคะต้องรับทราบไว้ โอเคค่ะ เดี๋ยว สำหรับคลิปวิดีโอการทำ lab ในหัวข้อ Method Verification กับ Validation เดี๋ยวอยู่ในคลิปถัดไป